สวัสดีครับผม มื้อนี้มาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตพืชนะครับ ที่ได้ปลูกในสวนนะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับนี่ เดือนนี้ก็เป็นเดือนมิถุนายนนะครับ มาอัปเดตให้ชมนะครับนี่ ตัวนี้เป็นมะระจีนนะครับ มะระจีน เพิ่งจะขึ้นร่องรอบสองแล้วนะครับนี่ ก็ถือว่างามช้านะครับ บ่มีเวลาเพียน มะระก็ได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ถือว่าขึ้นช้า ต้นบางก็หลายนะครับ ถือว่าเกิดบ่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าผมปลูกเมล็ดนะครับพวกนี้ ห่างแต่ละหลุมก็เมตรหนึ่งนะครับ แต่ละหลุม ใส่สองเมล็ดนะครับ เพื่อต้นเกิดต้นบ่นะครับนี่ ก็พื้นที่อยู่นี่ก็สองกระป๋องนะครับ บ่พอนะครับ เหลืออยู่คลองหนึ่งนะครับ เมล็ดเบิดก่อน ข้างด้านบนนะครับ ผมก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือแต่กลางดางด้านบนนะครับนี่ ครับ ใส่แบบนี้นะครับ ไม้ก่ายไว้เลยนะครับ เพื่อบ่ให้มันหย่อนนะครับนี่ ก็บ่รู้ว่าสิงามส่ำใดนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามไปเรื่อยๆ นะครับ หลังจากมะระนะครับ ก็มาชมถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวครับ ตัวนี้เบิดไป 2 โลครึ่งนะครับนี่ 2 โลครึ่งหรือ 3 โลนี่แหละ ผมก็บ่ได้ปลูกนำแม่บ้านนะครับ บ้านเป็นคนปลูก จ้างเพิ่นแหน่นะครับ ความยาวก็ถือว่ายาวแฮงนะครับ คลองยาวๆ เลยนะครับ มือบังจอ ผ้ายางนะครับ ที่คลุมนี่นะครับ สองคลองครึ่งนะครับ เบิดม้วนหนึ่งนะครับนี่ ความยาวของร่องถั่วฝักยาวนะครับ ผ้ายางม้วนหนึ่งนะครับ ม้วนหนึ่ง 400 เมตรนะครับ ได้สองคลองครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มขึ้นยอดแล้วนะครับ ตอนนี้ยัง รออุปกรณ์อยู่นะครับ สั่งตาข่ายนะครับ แล้วก็ยังทันมีเวลาเข้ามานะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็ใส่ค้างมะระนะครับ แล้วก็ขึ้นร่องนะครับ ก็อาจจะเป็นประมาณอีก 2-3 มื้อนะครับ จะเข้ามาใส่ตาข่ายเขานะครับ มื้อนี้เลยมาอัปเดตให้ชมนะครับ ซื่อๆ บ่มีหยังหลายนะครับ เพราะว่าบ่ได้อัปเดตให้ชมนะครับ มื้อนี้ก็จะพาเลาะทั่วสวนนะครับ มื้อนี้หัวข้อคลิปก็คือพาเลาะทั่วสวนนะครับ พาชมสวนครับ ตัวนี้ก็เป็นไอ้แฟงนะครับ แฟงอ่อนนะครับ แฟงอ่อนแพ็คถุงนะครับ ถุงละ 10 โลนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งได้จ้างเพิ่นมารื้อผ้ายางนะครับ มาใส่ปุ๋ยนะครับ รอบสองนะครับ ก็เริ่มทาวยอดทาวหยังไปแล้วนะครับ ครับ อัปเดตให้ชมนะครับ หลุมละสองต้นนะครับ ระหว่างก็อยู่ที่ 1 เมตร 1 เมตรนะครับ ผมจะไขว้เครือออกซ้ายขวานะครับนี่ ก็ให้เขาอยู่ในร่องนี่นะครับ เป็นร่องคล้ายๆ หลังเต่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับนี่ ร่องน้ำ จะบ่ให้เครือมันลงมานะครับ เพราะว่าถ้าเครือมันลงมา เวลามันแช่น้ำมันเปื่อยนะครับ จะม้วนเครือให้มันอยู่แปลงนะครับ อยู่เทิงแปลง ตัวนี้เป็นร่องไอ้เขาไปเก็บแฟงนะครับ เพื่อมันมีผลผลิตให้เก็บนะครับ ก็หน่วยบักแฟงก็จะโยนมาในร่องนี้นะครับ ก็เอารถไถส้มเข้าไปเก็บนะครับ บางคนก็บ่เข้าใจนะครับว่าผมเฮ็ดไว้เพื่อหยังนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นสูตรแรกนะครับ ที่ได้คิดค้นขึ้นมานะครับ บางคนเขาจะปลูกแบบตลอดนะครับ 2 เมตร 3 เมตรจั่งซี้นะครับ 3 เมตร 3 เมตรตลอดเลยนะครับ แต่ว่าของผมจะเฮ็ดแบบนี้นะครับ ก็คือ แต่ละแปลงนี่จะไถไปกลับนะครับ อยู่สามเทื่อนะครับ ใช้รถ 36 แรงนะครับ ไถไปแล้วก็ไถกลับ แล้วก็ไถไปอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เป็นสามเทื่อ ก็จะได้รูปลักษณะของแปลงแบบนี้เลยนะครับ ก็บ่รู้ว่ามันห่างเท่าใดนะครับ บ่ได้คิดความห่างนะครับ ก็คือเอาความสะดวกว่านะครับ ช่วงที่เก็บผลผลิตนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้แบกกระสอบก็คือสิบ่ไหวนะครับ เพราะว่าบักแฟงพื้นที่ตัวนี้อยู่ประมาณ 7 ไร่นะครับ แต่ว่าใช้เมล็ดพันธุ์ไปเกือบสามกระป๋องนะครับ ก็ถือว่าเป็น การที่เสียเนื้อที่หลายนะครับ เสียเนื้อที่ในการปลูกนะครับ ใช้เนื้อที่หลายแต่ว่าเบิดบักแฟงน้อยนะครับ ผมก็บ่ได้คิดถึงจุดนั้นนะครับ ก็คิดคือจุดที่เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ มันขนย้ายง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าจะแบกก็คงจะบ่ไหวนะครับ ก็เลยคิดค้นขึ้นมาในรูปลักษณะของแปลงแบบนี้นะครับ เพื่อหนีจากเวลาที่ฝนมันตกนะครับ บ่ให้เครือมันแช่น้ำนะครับ ถ้าเครือมันแช่น้ำ แล้วก็หน่วยมันแช่น้ำ มันก็จะเน่านะครับ เน่าเป็นเชื้อรานะครับ เครือก็เน่านะครับ เปื่อย น่าเสียดายนะครับ ก็เลยคิดค้นขึ้นมาแบบนี้นะครับ สูตรนี้ผ่านบ่ผ่านจั่งใดก็ต้องรอติดตามอีกนะครับ เพราะว่าเพิ่งคิดค้นครั้งแรกนะครับ บางต้นเครือก็ออกยาวนะครับ ก็มาอัปเดตบักแฟงแล้วนะครับ ผ่านไป ก็มาชมถั่วฝักยาวรุ่นใหญ่อีกนะครับนี่ ตัวนี้จะมีอยู่ 2,000 นะครับ ที่ปลูกไว้ ตัวนี้เป็นไอ้ของลำน้ำพองนะครับ ลำน้ำพอง 2 เกิดการติดไวรัสนะครับ ถอนถิ่มแล้วถิ่มอีกนะครับ ขนาดฉีดยาต้านไวรัสนะครับ ก็เอาบ่อยู่นะครับ ถอนต้นที่เป็นออกเบิดนะครับ ก็บ่เกิน 2 มื้อนะครับ ขึ้นมาอีกนะครับ อ้าว มือบัง <laughs> ต้องขอโทษครับ มือบัง นี่ครับ มันเป็นใบด่างนะครับ ถั่วใบด่างนะครับ มีราคาคือไอ้บอนด่างบ่นะครับ <laughs> แต่มีราคาทักมาได้นะครับ เดี๋ยวถอนใส่กระถางให้ <laughs> เว้าเล่นนะครับนี่ ปลูกบักถั่วเป็นถั่วด่างนะครับ ถั่วเขียว ถั่วขาวเป็นถั่วด่าง ต้นมันด่างหลายนะครับ ต้นที่บ่เป็นก็เขียวงามนะครับ ก็ถือว่าเขียวปกติ ก่อนเขาจะส่งผลนะครับ ส่งอากาศ มันจะเริ่มเป็นใบจุดๆ แบบนี้นะครับ ก็เริ่มออกมา ใบน้อยใบหยังก็เริ่มเป็นนะครับ ก็เริ่มเป็นแบบนี้นะครับ ก็เริ่มด่างมาเรื่อยๆ นะครับ เอาไว้หน่วยมันก็จะเป็นไอ้สีเหลืองนะครับ เหลืองๆ ติดตามหน่วยนะครับ เป็นแผลคล้ายๆ ออกเหลืองๆ คือบักถั่วถูกยาดูดซึมนี่นะครับ กินก็บ่น่ารับประทานนะครับ จะถอนถิ่มนะครับ ถอนถิ่ม เอาบักถั่วผัดนะครับใส่ ลำน้ำพองก็จะเป็นถั่วตำนะครับ ถั่วเนื้อ พวกนี้เป็นถั่วผัดนะครับนี่ ถั่วผัด ถั่วเขียว พวกนี้แทบจะบ่เป็นไวรัสนะครับ เป็นกะส่วนน้อยแฮงนะครับนี่ ถือว่างามนะครับ ก็เริ่มมีดอกแล้วนะครับ เริ่มทวนดอกขึ้นมาแล้วนะครับนี่ ครับ เป็นทวนดอก มีฮอดมดแดงไฟครับ สงสัยเพลี้ยเข้านะครับนี่ บ่ได้ฉีดยาดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันงานหลายนะครับ ก็พ่นยาห่างๆ นะครับ ครับ อัปเดตถั่วฝักยาวให้ชมนะครับ แตงก็เริ่มรื้อแล้วนะครับ รื้อออกเพราะว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมงหมี่ขาวนะครับ ก็เลยจะรื้อถิ่มครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสวนถั่ว ใกล้อีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ น่าจะได้เห็นผลผลิตนะครับนี่ ตอนนี้ก็เริ่มบ่โดนก็ดอกคูนะครับ ดอกคูก็เป็นหน่วย เห็นหน่วยน้อยนะครับ ตามร่องผมก็ฉีดยา ใส่ยาเผาไหม้นะครับนี่ พื้นที่ 13 ไร่นะครับนี่ ครับ มาอัปเดตให้ชมนะครับ บ่มีหยังหลาย คลิปนี้ก็พาเลาะสวนนะครับ พาเลาะสวน พามาเบิ่งผลผลิตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม